รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ของนายสำเรียง พรมรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงน้อย โรงเรียนบ้านดงน้อย กลุ่มเครือข่ายห้วยเกิ้งปะโค ตั้งอยู่หมู่ 2 บ้านดงน้อย ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เขตพื้นที่บริการ หมู่ 2 บ้านดงน้อย หมู่ 13 บ้านดงน้อย หมู่ 8 บ้านนาทม และหมู่ 14 บ้านทับลอ โรงเรียนบ้านดงน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียน 215 คน โรงเรียนบ้านดงน้อย มีโครงสร้างการบริหารจัดการที่เอื้อต่อการดำเนินงาน ทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดแนวทางให้ความเห็นชอบและข้อเสนอแนะ พร้อมทั้งมีคณะกรรมการตรวจสอบ ทบทวน และรายงานคุณภาพการศึกษา จัดให้มีข้อมูลที่เพียงพอในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อนำมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแผนพัฒนา เพื่อการพัฒนามาตรฐานการศึกษา มุ่งเน้นมาตรฐาน ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่หลักสูตรกำหนด การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงน้อย มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่กำหนดให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และมาตรฐานหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ติดตามการทำงานอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่ชัดเจน ครอบคลุมงานและโครงการของสถานศึกษา มีการประเมินคุณภาพการศึกษาที่มุ่งเน้นการประเมินผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน และให้เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา การรายงานคุณภาพการศึกษาประจำปี โรงเรียนบ้านดงน้อย จัดทำข้อมูลผลการประเมินมาตรฐานคุณภาพ การตรวจสอบ ทบทวนภายในและภายนอก มีการประมวลรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปีการศึกษา เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ โรงเรียนบ้านดงน้อย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ทบทวน และจัดให้มีข้อมูลที่นำมาดำเนินงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา นำมากำหนดพันธกิจ วิสัยทัศน์ นโยบายและแผนพัฒนา การบริหารหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนบ้านดงน้อย มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร ปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 การวางแผนและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอน โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีกระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ จุดหมาย สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โครงสร้างเวลาเรียน ตลอดจนเกณฑ์การวัดประเมินผล ให้มีความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ คณะครูทุกคนในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยกำหนดให้คณะอนุกรรมการกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดทำหลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเด่นที่ 4 การขับเคลื่อนคุณภาพ 6 มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ มิติที่ 1 หลักสูตรสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ตรงให้มากที่สุด โดยเน้นการกระทำด้วยตนเอง Learning by Doing มีการสร้างคำถามที่ส่งเสริมกระบวนการคิด จัดทำแผนการเรียนรู้ Active Learning ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้น ป.3 ป.6 และ ม.3 จัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ กำหนดเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ออกแบบการเรียนรู้และจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ มีการเลือกใช้สื่อให้เหมาะสมกับกิจกรรม นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านดงน้อย จัดกระบวนการเรียนรู้โดยการออกแบบการเรียนการสอนตามตารางสอนออนไลน์ของโรงเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและตามบริบทของชุมชน มีการสร้างช่องทางการติดต่อร่วมกับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อชี้แนวทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีการสร้างห้องเรียนออนไลน์สำหรับนักเรียนมัธยม ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook และ Google Classroom ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามกำหนดการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ ตามระดับชั้นเรียนรายวิชา และสร้างกิจกรรมการสอนตามรูปแบบออนไลน์ On Hand On Demand มีการนำแบบฝึกทักษะ ใบงาน การนำเสนองาน และชิ้นงานนำมาใช้การจัดการเรียนการสอน สำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนชั้นอนุบาลและประถมศึกษาปีที่ 1-3 ใช้รูปแบบการสอนแบบ On Hand นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ใช้รูปแบบการสอน On Hand และ On Demand นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ใช้รูปแบบการสอน On Hand On Demand และออนไลน์ มีการสรุปรายงานผลการเรียนการสอนออนไลน์ทุกสัปดาห์ มีกิจกรรม PLC เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการพัฒนาการเรียนการสอนสู่คุณภาพของผู้เรียนทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ เป็นการนิเทศติดตามเป็นระยะและต่อเนื่อง ดำเนินการชี้แจงและสร้างความเข้าใจกับบุคลากรภายในโรงเรียน เกี่ยวกับนโยบาย เป้าหมายวิธีดำเนินงาน กระบวนการนิเทศภายใน ดำเนินการวางแผนการนิเทศร่วมกัน จัดทำแผนนิเทศ เครื่องมือนิเทศ และนิเทศภายใน โดยใช้หลักมนุษยสัมพันธ์ ให้ความสนใจและสนับสนุนการปฏิบัติงาน พัฒนาการนิเทศต่อไปอย่างต่อเนื่อง จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ตามนโยบายและจุดเน้นที่ 4 การขับเคลื่อนคุณภาพ 6 มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ ในมิติที่ 6 การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนจัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนของสถานศึกษา กำหนดเกณฑ์สำหรับตัดสินการประเมินการผ่านตัวชี้วัด ส่งเสริมให้ครูดำเนินการวัดและประเมินผล โดยใช้เทคนิคการประเมินที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การประเมินชิ้นงาน แฟ้มสะสมงาน การใช้แบบทดสอบ ดำเนินการตัดสินผลการเรียนของผู้เรียน และนำผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มาเป็นข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อการปรับปรุงนโยบาย หลักสูตร วิธีการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนเพื่อการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามแนวทางการประกันคุณภาพการศึกษา การบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ วางแผนพัฒนาสถานศึกษา และจัดทำเอกสารหลักฐาน งานงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ดำเนินงานการใช้จ่ายงบประมาณ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และพัสดุ เป็นปัจจุบันถูกต้องตามระเบียบ การบริหารและพัฒนาบุคลากร วางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา กำหนดบทบาทหน้าที่ภาระงานสำหรับบุคลากรในโรงเรียน มีการส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง และขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม โรงเรียนบ้านดงน้อยจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ อุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้งานได้เป็นปัจจุบัน และเน้นความปลอดภัย จัดสถานที่ให้สะอาดร่มรื่น น่าอยู่ น่ารู้ น่าเรียน และได้รับการสนับสนุนสร้างห้องน้ำให้นักเรียนเพื่อสุขอนามัยที่ดี การบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนบ้านดงน้อย จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เพื่อประเมินผู้เรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนบ้านดงน้อย มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อพบปะนักเรียนและผู้ปกครอง หากมีปัญหาจะได้สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างถูกต้อง สนับสนุนนักเรียน โดยดำเนินงานตามขั้นตอนเพื่อขอรับทุนเสมอภาค และได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากมูลนิธิ EDF อีกจำนวน 10 ทุน การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ของนายสำเรียง พรมรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงน้อย ได้ดำเนินการตามแผนในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้มีความรู้ ทักษะ พัฒนาคุณลักษณะให้เหมาะสมกับตำแหน่ง ทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยร่วมมือกับครูและชุมชน ส่งผลให้ได้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เป็นคณะกรรมการบริหารกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนห้วยเกิ้งปะโค คณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย และคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลปะโค การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ เป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาผลประโยชน์และทรัพย์สินของทางราชการอย่างคุ้มค่า พัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ โดยมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานคณะครู นักเรียน เต็มกำลังความสามารถ ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งเสริมสร้างความสามัคคีในการทำงาน ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและชุมชน ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ